การเดินรถไฟในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ไปจนถึงสถานีสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทุกขบวนหยุดวิ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดรถไฟที่อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีเมื่อ 2 วันก่อน เจ้าหน้าที่มีการเตรียมเช่ารถตู้เพื่อนำส่งผู้โดยสารกว่า100 คนถึงจุดหมายปลายทางค่ะ เจ้าหน้าที่รถไฟอำนวยความสะดวกด้วยการจัดรถตู้ขนถ่ายผู้โดยสารกว่า100 คนที่เดินทางมากับขบวนรถเร็วที่ 171 กรุงเทพสุไหงโกลก ตีตั๋วปลายทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ แต่ว่าต้องสิ้นสุดการเดินรถแค่สถานีชุมทางหาดใหญ่เท่านั้น หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดรถไฟในพื้นที่อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีเมื่อ 2 วันก่อนทำให้มีผู้บาดเจ็บ 3 คน การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ต้องประกาศหยุดให้บริการรถไฟขบวนท้องถิ่นอย่างไม่มีกำหนดค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยสาขาหาดใหญ่ มีการประชุมกับฝ่ายความมั่นคงเพื่อกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยการเดินรถในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานรถไฟและประชาชนที่ใช้บริการ ส่วนจะมีการเปิดเดินรถไฟในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้วันไหน จะต้องรอผลสรุปจากที่ประชุมอีกครั้งนะคะ ซึ่งบรรยากาศทั่วไปบริเวณสถานีชุมทางหาดใหญ่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาทีเดียวค่ะ